พี่รักนะแก้วตา พี่รักจนสุดเฉลย เรามารวมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย เอาใหม่ปะ เหมือนท่อนแรกยังจมๆนิดๆน่ะ
จม
เข้าใจจมๆปะ
เข้าใจ
พี่จะ จอมขวัญไม่เห็นหน้าจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึง พี่หรือเปล่า
รำพันแต่กัน
เมื่อคราวที่แลมล้างไกล
รัก ไม่เคยคิดถึงใคร
ขอใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
เกลียดตรงนี้วะไม่รู้
ช่างโกะแต่แน่งอ
ใจมาไหว้วอน
จะงองอรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ก็ใครไปเชิญเรานะ เขาร้องต่ำ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่อยู่สิ
คนอวดด
จะอวดดี
ี งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี
ก็อ่ยากมาไล่เขาด
ขึ้นีไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
ที่รักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางซา
จะรักนะแก้วตา
อย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
บ่อยเสีย บ่อยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย
โอเคปะเล่นเสียงน่าจะโอมั้ง อุ๊ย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 ขึ้นได้อีกนิดนึง
เราเหรอ
ไม่ก็ถ้ามันจมอ่ะก็ขึ้นได้อีก
อืม
บายเนื้อเพลงบาย บาย
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่อยู่สิ
คนอวดด
จะอวดดี
ี งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี
ก็อ่ยากมาไล่เขาดี
แล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู
เจ้าชู้ไม่สางซา
้ พี่รักนะแก้วตา
อย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
บ่อยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย
บาย
เตะไปนู่น
บาย มีสองหูยังไม่พอ
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึง พี่หรือเปล่า เมื่อคราวที่แลมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
โทใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยาก
ช่างโกะแต่แง่งอน ดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญ